ชั่วโมงที่เก้า เครื่องหมายวรรคตอน ชั่วโมงที่เก้า เครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอนเป็นสัญลักษณ์ที่จะช่วยให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เครื่องหมายวรรคตอนเป็นสัญลักษณ์ที่จะช่วยให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เครื่องหมายชนิดแรก คือ หนึ่ง มหัพภาค มหัพภาค เป็นเครื่องหมายรูปจุด เป็นเครื่องหมายรูปจุด มีวิธีใช้ดังนี้ ใช้เขียนหลังตัวอักษร เพื่อแสดงว่าเป็นคำย่อ เช่น พุทธศักราช จะเขียนเป็น พอพาน มหัพภาค ศอศาลา มหัพภาค หรือพอจุดสอจุดนั่นเอง ต่อมาใช้เขียนตำแหน่งแสดงจุดทศนิยม เช่น เก้านาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาใช้เขียนหลังตัวเลขกำกับข้อย่อย เช่น หนึ่งจุดสองจุดสามจุด หรือ หนึ่ง มหัพภาค สอง มหัพภาค สาม มหัพภาค เครื่องหมายต่อมาคือเครื่องหมายจุลภาค หรือที่เรามักเขียนในเป็นเครื่องหมายลูกน้ำนั่นเอง หรือที่เราเรียกว่าเครื่องหมายลูกน้ำนั่นเอง มีวิธีใช้ดังนี้ ใช้เขียนคั่นคำเพื่อแยกข้อความออกจากกัน ใช้เขียนคั่นคำเพื่อแยกข้อความออกจากกัน เช่น ผลไม้หลากชนิด เช่น มะม่วง มังคุด ละมุด ลำไย ก็จะคั่นด้วยจุลภาค เพื่อแสดงว่ามีหลายชนิด ต่อมาใช้คั่นตัวเลข เช่น หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็จะใช้เครื่องหมายจุลภาค หรือที่เราเรียกกันว่าลูกน้ำ เขียนคั่นเพื่อแสดงเป็นจำนวนตัวเลขที่ถูกต้อง ต่อมาเครื่องหมายที่สาม เครื่องหมายปรัชนี หรือเครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายปรัชนี หรือเครื่องหมายคำถาม ใช้เขียนหลังประโยคคำถาม เช่น เธอจะไปไหน แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปรัชนี แต่จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ ไม่ผิดหลักภาษา ต่อมาเครื่องหมายที่สี่ เรียกว่า นักคลิขิต นักคลิขิต คือเครื่องหมายวงเล็บ คือเครื่องหมายวงเล็บ ใช้เขียนคล่อมข้อความเพื่ออธิบายคำที่อยู่ข้างหน้า เช่น พระเนตร และก็เขียนนักคลิขิต และมีคำว่าตาอยู่ข้างใน เพื่อจะสื่อว่าพระเนตรหมายถึงตานั่นเอง เครื่องหมายต่อมาเครื่องหมายอย่างที่ห้าคืออัศเจรี อัศเจรี คือเครื่องหมายตกใจ มีวิธีใช้ดังนี้ ใช้หลังคำอุทานเช่น โอ้ย ใช้เขียนหลังคำเลียนเสียงธรรมชาติ เช่น ปัง ปังอาจจะเป็นเสียงฟ้าร้อง หรือเสียงของตกก็ได้ ฟ้าผ่าดังปัง ต่อไปเรามาดูเครื่องหมายต่อไป เครื่องหมายข้อที่หก คืออัญประกาศ อัญประกาศคือเครื่องหมายคำพูด วิธีการเขียนเครื่องหมายอัญประกาศ ให้เอาหัวลงก่อน อ่า หัวลงก่อน แล้วจึงตามด้วย หัวขึ้น หัวลง แล้วก็เขียนข้อความ เขียนข้อความไป แล้วก็ตามด้วยหัวขึ้น ต้องเขียนแบบนี้ถึงจะถูกต้อง วิธีการใช้เครื่องหมายอัญประกาศคือใช้คล่อมข้อความที่ต้องการเน้นเช่น แม่บอกว่าลูกต้องเป็นเด็กดี เพื่อเน้นข้อความให้เด่นชัดขึ้น ก็คือลูกต้องเป็นเด็กดี คือคำพูดของแม่ที่บอกกับลูก และต้องการเน้นให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น จบแล้วเครื่องหมายทั้งหกชนิดที่เราเรียนมา ให้นักเรียนเขียนสรุปลงในสมุดให้เรียบร้อย ภาระงานก็คือให้นักเรียนเขียนในสมุดให้เรียบร้อย เป็นสรุปของนักเรียนเอง เขียนทุกตัวอักษร ไม่มีการย่อ สำหรับวันนี้ ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดี